ครับวันนี้ผมโจเมนวล จะมารีวิวเรื่องไฟต่อเนื่องสำหรับไว้ถ่ายภาพกลางคืนหรือว่าเวลาเรา จะโฟกัสภาพให้มันชัดขึ้น เราก็จะใช้ไฟต่อเนื่องถ่ายได้ YN 160 ครับเป็นไว้สำหรับ ถ่ายเวลากลางคืนอยากให้โฟกัสได้ชัดขึ้น โฟกัสได้ไวขึ้นหรือสร้างแสง rim light เราสามารถใช้ YN 160 ตัวนี้ช่วยในการถ่ายกลางคืนได้เยอะครับ หลักการก็จะไม่มีอะไรมากครับจะเป็นบานหน้าต่าง4บาน เราสามารถคุมแสง ให้แคบลงมาได้ เจาะเฉพาะจุดได้หรือว่าเราสามารถจะกระจายแสง ให้ได้กว้าง ครับให้ได้กว้างแสงจะออกจะได้เยอะขึ้นจะสว่างขึ้นได้ครอบคลุมให้ถึงที่เราจะถ่าย แล้วก็สิ่งที่แถมมากับกล่อง YN 160 นี่ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับเป็นแผ่น แสงให้เรา ได้เล่นแสงกับสี จะรีวิวเขาจะแถมมาให้จะมี4สีนะครับ สีนี้จะ สีส้มไว้สำหรับถ่ายคนที่ผิวขาวมากๆให้เป็นออกสีน้ำผึ้งแทนๆได้ครับ สีฟ้านี่ก็จะเป็นให้ออกอึมครึมหน่อยเวลาเราถ่ายอยากให้เป็นโทน ฟ้าฟ้ามืดๆมัวๆหลอนๆหน่อยก็สีฟ้าได้ สีขาวนี่จะไว้สำหรับ soft ลงครับให้แสงนุ่มขึ้นให้ผิวนี่ดูนวลให้ ดูอิ่มสีอิ่มขึ้น และสีแดงนี่ไว้สำหรับถ่ายภาพพวกโกธิกพวก หลอนๆกลางคืนเวลาเข้าตึกร้างหรืออะไรเราสามารถแผ่นสีแดงนะครับทำให้มันสร้างภาพเป็นเหมือนผีเหมือน ghost ได้ horror ได้ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผม